สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้มาส่งงานนะครับ มาส่งงานคอร์สนะครับสองทางนะครับ ดีไซน์ตามใจลูกค้านะครับ ตามใจฉัน โจทย์ตามลูกค้านะครับ จัดให้ตลอดนะครับ ไม่เคยขัดจัดให้ตลอดนะครับ ตามโจทย์นะครับ ช่างโก้บอกให้พ่อใช้งานนะครับ เอาแบบง่าย ๆนะครับ ไม่ต้องอะไรเยอะนะครับ ก็มีเบสนะครับ เบสก็มี volume แล้วก็ control นะครับ มี boost ความถี่นะครับ แล้วก็มีกลางแหลมนะครับ กลางแหลมก็มี volume mid low mid low จาก pre นะครับ กลางแล้วก็แหลมนะครับ balance แล้วก็ volume main นะครับ สัญญาณก็ อ้าวอย่างวะ โอเคครับผม ตัวนี้ก็จะเป็น volume main นะครับ <coughs> volume เบสเออ เบสกลางแหลมนะครับ แล้วก็ balance แล้วก็ volume main volume main อยู่ฝั่งนี้นะครับ อันนี้ตอบโจทย์สำหรับลูกค้าใช้งานนะครับสำหรับคนแก่นะครับ ที่ให้พ่อดูแลเครื่องเสียงให้หรือมีเครื่องเสียงอยู่บ้าน แต่ให้พ่อเป็นคนดูแลให้ อันนี้ก็คือตอบโจทย์การใช้งานเลยนะครับสำหรับคนแก่นะครับ ใช้งานง่าย ๆนะครับ สัญญาณเข้าก็มีฝั่งหน้านะครับ ฝั่งหน้าก็จะมี jack phone นะครับ jack phone เสียบ อาร์ แอล นะครับ แล้วก็ข้างหลังก็จะมี เอ็กซ์ แอล แอล นะครับ เอ็กซ์ แอล แอล เป็นสัญญาณเข้าข้างหลังนะครับ ต่อสัญญาณข้างหน้าก็ได้ข้างหลังก็ได้นะครับ แล้วก็มีสัญญาณ output นะครับ จะเป็น เอ็กซ์ แอล แอล นะครับ แล้วก็คือฟังก์ชันเพิ่มฟังก์ชันเพิ่มเติมนะครับ ถ้าใครท่านใดอยากได้นะครับ อยากได้เป็นบลูทูธนะครับ ก็สั่งได้นะครับ แต่ราคาถ้าเป็นบลูทูธก็ต้องบวกเพิ่มขึ้นมานะครับ แท่นนี้นะครับ แท่นนี้ราคานะครับ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ไม่รวมค่าจัดส่งนะครับสำหรับเซตนี้เลยนะครับ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ไม่รวมค่าจัดส่ง แต่ถ้าเกิดเพิ่มบลูทูธนะครับ ใส่บลูทูธก็เพิ่มมาอีก สามร้อย บาทนะครับ ประมาณนี้ครับ ฟังก์ชันคร่าวๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเปิดเพลงให้ฟัง เพลงอะไรดีจะไม่โดนลิขสิทธิ์ เดี๋ยวหาเพลงก่อน เอาเพลงหากินแล้วกัน <laughs> โอเค ประมาณนี้ครับ power นะครับ power ตัวเป็นจะเป็นตัวเดิมนะครับ เป็น พี เอ สี่ร้อย นะครับ พี เอ สี่ร้อย Ster วี สอง นะครับ ตัวนี้เป็นงานประกอบช่างโก้ ช่างโก้ประกอบเองนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นชุดเดิมของช่างโก้นะครับ แต่ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ส่งให้พ่อนะครับ ไปใช้งานที่บ้านนะครับ อันนี้จะเป็น volume main อันนี้ volume กลาง แหลมกลาง โอเค ประมาณนี้ครับ ถ้าไหนชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ช่องผมไว้เลยนะครับ ที่ YouTube G-Tech Channel นะครับ จัดไปครับ จัดไป